หลวงพี่ขอรับหลวงพี่บอกว่าหลวงพี่จะไปติดกิจนิมนต์ใช่ไหมขอรับแล้วหลวงพี่กลับไม่มืดนะขอรับ
ใช่ ไม่มืดไม่มืดลูก
แล้ววันนี้จะให้ผมทำอะไรบ้างขอรับระหว่างที่ผมรอหลวงพี่กลับมาขอรับ
ก็พี่จะให้เองอ่ะซักจีวรให้หลวงพี่หน่อยเพราะว่ามันเลอะนะ
ขอรับ
ไม่ทัน
หลวงพี่สั่งไว้ว่าให้กับผมศรีธนญชัยนั้นซักจีวรให้สะอาดผมก็ต้องซักครับเพราะว่าการที่เราน่ะได้ปฏิบัติพระสงฆ์องค์เจ้าถือซะว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างใหญ่หลวง ซักจีวรพระ เช็ดพระพุทธรูปเกิดมารูปร่างหน้าตาจะได้สวยๆงามๆเหม็นมาก ดีแล้วหลวงพี่ ผมจะซักให้ ราวก็ไม่มี ลวดก็ไม่มี ผึ่งแม่งตรงนี้แหละ ฮ่า ยังไม่ตึง เดี๋ยวไม่แห้ง ท่านไม่กลับมืดเดี๋ยวท่านก็กลับ ระหว่างว่างๆนี้ไม่รู้จะทำอะไรเดี๋ยวเคี่ยวน้ำตาลไว้ดีกว่า เคี่ยวน้ำตาล ครับ เคี่ยวน้ำอ้อยไม่ใช่น้ำตาล เคี่ยวน้ำอ้อยแล้วก็ใส่งาเดี๋ยวเผื่อหลวงพี่กลับมาไม่มีอะไรฉัน น้ำอ้อยเหนียวได้ที่แล้ว ถ้าเกิดว่าจะปั้นให้เป็นก้อนๆวางไว้ตรงอื่นก็จะสกปรก เฮ้ยตรงนี้ดีกว่า น้ำอ้อย หยอดไว้ หยอดไว้ หยอด หยอด แค่ เสร็จแล้ว เดี๋ยวโรยงาหน่อยนึงจะหอม นี่เหมือนช็อกโกแลตเลย ตรงนี้ น้ำอ้อยหอมมาก โรยงาลงไปตรงนี้ อร่อยมาก ตรงนี้ไม่เลอะเทอะไม่เปื้อะเปื้อน สะอาดมาก
โอ้โห ตายห่าแล้ว ให้ไอ้ศรีถนนชัยมันซักจีวรไม่ให้ มันก็ไม่ทำเนี่ยแล้วหมาเหมือมาถ่ายขี้ไว้เต็มเลยเนี่ย โอ้โห
จะไม่กลับอีก หลวงนะ
ไปไม่หมดหลวงพี่ หลวงพี่
ขอโทษค่ะหลวงพี่หลวงพี่กลับมาแล้วเหรอครับ
กลับมาแล้วเองแล้วมึงยังไงเนี่ยไอ้ศรีถนนชัย
ครับ
ให้สั่งให้ซักจีวรจีวรเนี่ยมึงก็ไม่ทำเนี่ยมันดำเนี่ยโอ้โหแล้วขี้โมงขี้หมาเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ผมก็ซักผมก็ตากไว้แห้งแล้วนี่ครับไม่ใช่หลวงพี่
มันจะซักได้ยังไง
หลวงพี่ลองดมดูสิครับ
มันเหม็นด้วยเหม็นเหม็นเหม็นว่า กูจะทำโทษมึง ให้มึงเนี่ยกินขี้หมา
กินจริงเหรอครับ
ให้กินจริงๆแกกินเดี๋ยวนี้ด้วยให้ดู
ครับพี่ผมผิดไปแล้ว
กินเข้าไป หาไม่ได้ขี้หมาแต่ อาตมาก็โกงเลยโกงไม่ได้แก ก็มันขี้หมาแก
ลุง
ไม่ทำไมมันกินได้เหรอวะเนี่ย มึงกินได้ยังไงเนี่ย
อร่อยอะครับ
เฮ้ยไอ้นนท์
ครับ
มึงมันรู้หรือไงเนี่ย มึงถึงได้กินขี้หมาได้
ผมยังไม่เคยรู้
ไหนมึงลองให้หลวงพี่หน่อยดิ หลวงพี่ก็อยากจะลองแบบมึงเหมือนกันว่ะ
เออ
เออ ไม่ต้องถึงลูกลูก
อร่อยครับหลวงพี่
แต่มันก็จะเย็นแล้วนะหลวงพี่กลัวอาบัติว่ะ มันจะมืดแล้วอ่ะ
หลวงพี่ไม่ต้องกินหรอกแค่นั่งแล้วก็อาบัติแล้ว
หลวงพี่ลืมลูก
ครับ
เพราะถ้าเคี้ยวมันจะอาบัติลูกต้องไปปรุง
อ๋อ
ได้ลูก
ถ้าเกิดว่าครึ่งลูกนี่ก็คือกลืนเลย
ไม่ลืมลูกหลวงพี่มีวิธี
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไงขอรับ
เออ ทำไมอุจจาระหมานี่มันอร่อยวะเนี่ย มึงไปเอามาจากไหนเนี่ย หมาตัวไหนวะ มึงไปจับให้กูทีสิ
หลวงพี่ต้องการเหรอขอรับ
หลวงพี่ต้องการนะสิ
หลวงพี่ขอรับหลวงพี่ต้องเอาหมามาทำไมขอรับ
หลวงพี่ยังไม่ได้ต้องการหมาแต่หลวงพี่ต้องการขี้มันเนี่ยเพราะมันอร่อย
เดี๋ยวผมไปจับหมาให้แล้วขอรับ
เออ เอาไปทำดิ
นี่ขอรับ
เออ
เอาขอรับ
หลวงพี่ไม่โอเคไม่เป็นไรเองไปจับหมามานะ
ขอรับ อืม หมากู หมา
ศรีธนญชัยนั้นก็ถือว่า เขาฉลาดมากนะแล้วเขาก็พูดอย่างไรเขาก็ทำอย่างนั้นคือฉลาดจนตรงเกินไปก็มานำหมาไปได้ล้างแค้นแล้วโดยสารเรือไม่ให้โดยสาร ก็ไล่จับ จับหมา
อืม ใจเย็นนะหลวงพี่ต้องการแก
แล้ว
หลวงพี่ต้องการแก
ในที่สุดศรีธนญชัยก็จับหมา